สวัสดีเจ้า เจ้านี่ขอมาจ่มกำเต๊อะ <laughs> เงินเดือนออกมาบ่ได้ใจ๊สักบาทสมศรี <laughs> เพราะอะหยัง โรงเรียนเปิดเทอมเนาะ อะหยังก็ดีจ่าย ธัมโมสังโฆ ให้เต๊อะ <laughs> ใผเป๋นอย่างสมศรีพ่อง <laughs> ขนาดสมศรีมีลูก มี มีลูกนะ เฮ้ย บึดหลานคนนั้น บึดหลานคนนั้น จะเมื่อป้อกับแม่ก็ทำงานโรงงานเนาะ เฮ้ย อย่างลูกสาวลุงเดชเนี่ย <coughs> ขึ้น ม.สี่ ส่งข้อความมา เฮ้ย น่ะ ชุดนักเรียนมันแปงล้ำไปบ่ เมืองไทยเนี่ย เนี่ยอยากต้องใส่ชุดนักเรียนตวย สมศรีใค่ฮู้แต๊ ประเทศนอกเปิ้นยังใส่เลยชุดนักเรียนน่ะ เอ้ย ป้อแม่บางคนก็บ่มีสตางค์ซื้อเนาะ ซื้อเกียกอี้นะ ซื้อชุดนักเรียนอี้เนาะ จะต๋ายเหียแต๊สมศรี <laughs> ช่วงนี้น่ะ บางคนบอกหน้าเศร้าหมอง เศร้าหมอง แต่ก็บ่เป๋นหยังอี้เต๊อะ แต่อู้เถิง อันนี้มา มาเล่าสู่กั๋นฟังเนาะ มันโรงเรียนเปิดเทอมบ่ อะหยังก็แปง สะปะซื้อ ซื้อสะปะ <laughs> ซื้อเสื้อผ้าบ่ปอ <coughs> ซื้อชุดนักเรียนบ่ปอ ซื้อชุดกีฬาแหม ซื้อชุดกีฬาบ่ปอ ซื้อชุดลูกเสือแหม เจ็บหัวหมด <laughs> มีหลายชุดเหลือเกิน อืม ขึ้น ม.สี่ ก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่อะ เสื้อผ้าเก่านุ่งบ่ได้ละ ต้องเปลี่ยนแบบใหม่ จะต๋ายเหียแต๊ จะนี่ก็ต๋ายกับต๋ายแต๊นะบ่ เมืองไทยเนี่ย ผ่อลูกฝรั่งเนี่ย มันหันมาใส่ชุด เปิ้นมีชุดนักลงนักเรียน เฮ้ย ลูกสาวลุงเดชขึ้น ม.สี่ อันแต่ว่าหลานบ่าวโทรมาแหมอะ มีตังค์ <laughs> เงินเดือนออกมาไปซื้อเสื้อผ้าซื้อของหื้อลูกเข้าโรงเรียนหมด ป้อกับแม่ทำงานโรงงาน มีตังค์จะกิ๋น น่ะ มันตึงสะปะแต๊น่ะ จ๋ำหื้อ มันก็ย่างอย่าน้อยบ่ <coughs> คือเพราะความ บางคนจะว่าสมศรีใจ๊เงินฟุ่มเฟือย มันบ่ใจ้ฟุ่มเฟือยนะ แต่ว่ามันจ๋ำเป๋นจะต้องหื้อ <laughs> ละอ่อนป้อแม่ทำงานโรงงานนี่เนาะ ถ้ามีลูกสองสามคนนี่มันได้อะ โรงเรียนเปิดเทอมเตี้ย เปาะไปหมด <laughs> เปาะไปหมด เงินตี้เก็บมาเป๋นปี๋แล้วนะ <laughs> ลูกเปาะไปหมด เปาะไปเข้าโรงเรียนเหียหมด <laughs> เปาะไปส่งลูกเรียนหมดบ่ มันแต๊น่ะเนาะ มันสะปะเสี้ยงน่ะ นะโมสังโฆ เฮ็ดได้ เกียกอันนั้นก็บ่ได้ เกียกลูกเสือก็ไปแหมอย่าง เกียกไปโรงเรียนก็ไปแหมอย่างแหมอะ อะหยังมันก็ต้องซื้อคนละอย่างละอย่างเนาะ มีสามอย่างเนาะ ชุดกีฬา ชุดลูกเสือ ชุดนักเรียน รองเท้าก็บ่เหมือนกัน ก็ต้องเปลี่ยน ซื้อรองเท้าให้มันต่างหากแต่ก่อ การเสื้อผ้าก็ช่างเป็นหมู่ใดแล้วเด้อ ตายก็จะเนี่ยบ่ โอ้ <laughs> หน้าบุญตัวเองมีลูก <laughs> หน้าสมศรีอะ ก็เลี้ยงหลานนั่นน่ะ เลี้ยงหลานเลี้ยงเหลน เฮ้ย น่าจะได้มันนะบ่ มันแปงแต่นะของอะ ของก็แปง อย่าละ ป้อกับแม่ทำงานไล่บ่ ฮับจ้างเป็นเงินเดือนก็จริงนะ แต่มันก็ได้น้อยเนาะ ได้ก็เจ้าบ้านแหม กาซื้อข้าวกินแหม โอ้ สะปะสะเปด ยิ้มได้อยู่บ้านเนาะ อยู่ตังกรุงเทพฯกรุงไทยไปซำหายอะโม อะหยังก็แปงเนี่ยจะเดนะ น่ะ ไล่เขาไปทางใดเขาไป เขไปเกาหลีก็ไป หลานก็ได้อะ เขไปก็เขมได้นะบ่ มาครั้งเขาต้องสมัครใจไปเอง เอามันสิ้นสุดสุดสุดแต่แต่กันให้เขาสมัครใจไปเอง เฮ้ย เอามาครับ สุดๆเลยน่ะ <laughs> ปล่อยเขา ปล่อยเขาก็เป็นอย่างเอี้ยน่ะ หันหน้ามากับอีอา <laughs> หันซ้ายมากับอีอา หันขวามากับอีอา <laughs> เนี่ย สมศรีอะ แต่สมศรีเฮือเพราะความเหตุผลนะ ต้องมีเหตุผลกันว่าเฮือเพราะอะหยัง อืม ใช่ว่า ขอทุกเดือนได้ อืม ใช่คือทุกเดือนนะ อันนี้โรงเรียนลูกจะเปิดเทอม แต่ก็ ก็เปาะไปหมด มีเงินเดี๋ยวได้ก็เปาะไปหมด <laughs> คนเดียวก็เสียเป็นหมื่นแล้วอะ ขนาดเรียนโรงเรียนรัฐนะ ถ้าไปเข้าโรงเรียนขึ้นไป อันนี้แหม มหาลัยแหม โอ้ ตายแน่ๆ ท่านจะได้มันนี่ หึ จะหาที่ไหนมาให้เต่าเงินทอง เฮาอยู่เฮาก็สมศรีก็คิดนะ เอ๊ะ กูจะหาไปหยังมาเงิน <laughs> แต่ก็คิดอะ แต่คิดไปเหมือนกัน เพียวันหน้าวันตา เพียตาย เขาจะได้มาจุ่งศพพังฝ่อง <laughs> จำเฮ้อกะเหลนหลานบ่ เรียนหนังสือ เออ เนี่ยจะได้มันนี่ เมืองไทยนี่ฮะ <laughs> ขอจมกำเนิดวันเนี้ย เฮ้ย จมได้ก็คือเหมือนเดิม จมเล่าสู่กันฟัง อืม อันนี้มันเล่าสู่กันฟังเรื่องชุดนักลงนักเรียนเนาะ มันแปลงหล่ำไป เฮ้ย <laughs> นี่จะรอนสมัยนี้มันเกี่ยงกันวะ คนนั้นก็ต้องมีอันนั้น คนนั้นก็จะมีแต่อันนั้น อืม เฮ้ย เหมือนอย่างสมัยสมศรีเนาะ ชุบเกือบกีบไปโรงเรียนเนาะ <laughs> บางทีก็เกือบกีบคนละข้างมันต่างหาก คนละสีมันต่างหาก มีตังค์ซื้อ เอาเจียกมัดเอาก็มี เกือบปุ๊ดนั่นน่ะ เกือบตาจ้างดาวนะบ่สมัยแต่ก่อนน่ะ แพ้เป็นอย่างสมศรี <laughs> สมศรีอันน่ะ เอาเกิบตาจ้างดาวเนี่ย เอาที่ไม้ เอาอย่างนี้เอาเจียกเข้าสู้หัวน่ะ แล้วเอาไม้กระแลง ไม้กระแลงตังลุ่ม ข้างนั้นตามข้างนั้นสูง เวลาเดินไป <laughs> มีตังซื้อ เอ้ยอ่อนสมัยนี้ต้องซุกเกียกกูกำหมอนไปโรงเรียนนะ แต่นะสมัยสมศรีนะบางทีเดินไปเกือบกับมี <laughs> บางทีเกือบมีเกือบปุ๊ดเนี่ย เอาไม้กระแลง <laughs> โอ้ยไปละจบเมินละคลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม ได้จบมาเมิน <laughs> ได้อู้มาเมินแล้วนะ วันนี้มาอู้ให้ฟัง <laughs> ไปละเจ้า สวัสดีเจ้า